สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับวันนี้พา ท่องเที่ยวสายบุญนะ พามานมัสการพระธาตุจำลอง อำเภอห้วยเม็กวัดธรรมพิทักษ์อำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นพระธาตุพนมจำลอง จะพา เอฟ ซี ทุกคน มาสักการะบูชา เพื่อเป็นสิริมงคล และแอดมินจะพาขึ้นไปสักการะ พระธาตุพนมจำลอง ของอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ สวยงามมากครับ เป็นพระธาตุพนมจำลองมาจาก ธาตุพนม นครพนมนะครับเป็นวัด เจ้าคณะอำเภอห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์ท่านได้มาสร้าง เพื่อให้ลูกหลานชาวอำเภอห้วยเม็ก สักการะบูชา เพื่อเป็นสิริมงคล ของผู้คนทั้งพุทธศาสนิกชนที่เดินผ่านไป ที่ ผ่านไปผ่านมาสัญจรได้เข้ามาสักการะขอพร เราจะพา เอฟ ซี ทุกท่าน มาสักการะขอพรพระธาตุพนมจำลองอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์กันครับ
งามค่ะอยู่เทิงของงามค่ะ
เป็นชั้นเป็นชั้น มีสองชั้นนะครับขึ้นไป ชมไปดูบรรยากาศข้างบน
ของไง
สวยงามครับ ย้อนแสงหน่อยนะครับมันเป็นช่วงเย็นๆ ประมาณสี่โมงเย็น ดูบรรยากาศรอบๆวัดป่าธรรมพิทักษ์ สวยงามมากครับบรรยากาศรอบๆ
ดอกอีหยังมางามแท้น่ะ ดอกสีขาวแม่ถ่ายรูปบ่
มองไปข้างหน้าก็จะเป็นศาลาการเปรียญนะฮะ สำหรับพระภิกษุสามเณรเข้ามาศึกษาต่อ สายปริยัติ บรรยากาศสวยงามมากเลย ชมบรรยากาศ รอบๆบริเวณธาตุพนมจำลอง สวยงามมาก เอฟ ซี ถ้า มีโอกาสผ่านมาทางอำเภอห้วยเม็ก ก็ขอเชิญมาแวะสักการะบูชา เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ เป็นพระธาตุจำลอง จำลองมาจากพระธาตุพนม พระธาตุพนมอำเภอธาตุพนมนครพนมฮะจำลองหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอท่าน ได้มาสร้าง เพื่อเป็นพระธาตุคู่บ้านคู่เมืองคู่ขวัญของอำเภอห้วยเม็กเพื่อสักการะ
มื้อนี้เราสิพามา หาแนวกิน กินข้าวแลงกันเนาะมื้อนี้สิพามาลงเขื่อนเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาลงเขื่อนมามามื้อนี้บ่ได้ไปหาปลาธรรมชาติพี่น้อง มาซื้อปลาอยู่แพปลาเลยเนาะไปกินแลงกันมื้อนี้เราตามกันมาเลยค่ะ ตามมาเลย เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งแพปลาเนาะค่ะเนาะว่า อ่า มันมันเป็นธุรกิจเด้อค่ะ เป็นธุรกิจ อืม ว่าหางเขื่อนเขื่อนลำปาวของจังหวัดกาฬสินธุ์เนาะขายส่ง อ่า ซี พี เนาะอ่า ซึ่งหมู่บ้านเพิ่นก็ได้ มาเฮ็ดแพปลาเลี้ยงปลาขายส่ง อ่า ซี พี น่าจะหลายบริษัทเหมือนกัน เพราะว่ามันก็จะมีหน่วยงานรถอ่า ซี พี หน่วยงานรถต่างๆเนาะค่ะเข้าออกอยู่เป็นประจำเพื่อสิมารับปลา ไปส่งตลาดต่อเนาะค่ะเนี่ยก็คือบรรยากาศเนาะค่ะนี่คือบรรยากาศอ่าแพปลาเนาะค่ะ เนี่ยก็คือบรรยากาศแพปลา มื้อนี้เราก็สิพากันมาเบิ่ง อ่า แพปลางามงามงามพี่น้องพุ่นน่ะ เพิ่นเฮ็ดงามอีหลีค่ะ อ่างามงามอีหลี พุ่นน่ะไกลๆพู้นก็จะเป็น เป็นเขื่อนลำปาวค่ะแต่อันช่วงนี้มันจะเป็นหางเขื่อนลำปาวเนาะค่ะ ตัวหางเขื่อนลำปาวจริงๆก็ จะพาพี่น้องไปพ้อก็คงจะเป็นคลิปหน้าเนาะค่ะ ส่วนคลิปนี้มื้อนี้เราก็ มามาเบิ่งส่วนหางเขื่อนกันก่อนว่า อ่าวิถีชีวิตอีสานเราเพิ่นบ่ได้ปลูกแต่ข้าวแต่อ้อยอย่างเดียว อ่าเพิ่นก็มีอาชีพเสริมของเพิ่นก็คือนี่ค่ะเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาเนาะค่ะตอนนี้มาสั่งปลาเพิ่นไว้แล้วเพิ่นก็กำลังสิลงไปเอาปลามาให้เนาะค่ะเราตามกันมาติดๆเลยค่ะเนี่ยวิธีเพิ่นลงไปเอาปลามาให้เนาะค่ะ เพิ่นกำลังสิ ลงไปเอาปลามาให้นะคะที่มองไป ตอนนี้เพิ่นก็กำลังสิ เอาปลากำลังสิไปสอนเอาปลามาให้ซึ่งเพิ่นก็จะเลี้ยงเป็นกระชังเนาะค่ะ เป็นกระชัง เป็นกระชังเพิ่นเอาขึ้นรอบหนึ่งก็หลายพอสมควรค่ะแต่มื้อนี้มาบ่ท่วมจังหวะที่เพิ่นเอาขึ้นเนาะค่ะ อ่าแพนี่เพิ่นเพิ่นบอกว่าเพิ่นเพิ่งเอารถรถ ซี พี เพิ่งมารับไปเนาะค่ะเฮามาบ่ทันเพิ่น ก็เลยบ่เห็นแต่ว่าคลิปหน้าก็สิ มาให้ทันให้พี่น้องได้เบิ่งว่า อ่าวิธีเพิ่นขึ้นปลาส่งปลาเป็นจั่งใดเนาะค่ะตอนนี้นู้นค่ะสั่งปลาเพิ่นไว้แล้วเพิ่นก็กำลังสิเอาปลา ขึ้นให้มื้อนี้มาสั่งปลาไปกินแลง มื้อนี้บ่ไปหาคือซุมื้อพี่น้องซุมื้อไปหาปลาเอง ตึกแปเอตึกเอ้ยตึกปลาเอง มื้อนี้เมื่อยว่าซั่นผู้หาปลาผู้ตึกว่าเมื่อยว่าซั่นขอพักว่าซั่นว่ามื้อนี้ก็เลยต้องควักเงินในกระเป๋าค่ะพี่น้องควักเงินในกระเป๋า <laughs> อ่า ซื้อปลากินมื้อนี้ อ่าไปถามกุ้งเพิ่นแล้วบ่รู้ว่ากุ้งสิได้บ่เนาะค่ะแพกุ้งก็จะอยู่ไกลๆนั่นน่ะค่ะเพิ่นก็ไปเบิ่งอยู่เพราะว่าเมื่อกี้รถอ่า ซี พี เพิ่งมารับไป กุ้งก็จะหมดแล้วก็น่าจะได้แต่ปลาเนาะค่ะตอนนี้เพิ่นกำลัง อ่าสิพายพายเรือเข้ามาแล้ว ตอนนี้เพิ่นกำลังพายเรือเข้ามาแล้ว สั่งปลานำเพิ่น ว่า มื้อหนึ่งเพิ่นก็เพิ่นก็บอกว่าขึ้นหลาย หลายตันน่ะพี่น้องขึ้นหลายตันมาก แต่ว่ามันมาบ่ทันว่าสิมาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งว่าวิตอนเพิ่นขึ้นน่ะมันเป็นตาสะออนส่ำใดเนาะค่ะเนาะ อ่ามันเป็นตาสะออนอีหลี นะคะ นู่นนู่น อ่า ตอนนี้ก็ใกล้สิเทียบท่าแล้วค่ะ ตอนนี้เพิ่นก็กำลังสิเอาปลาลงมาให้เนาะ
ท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
กำลังสิเอา
กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ